สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับมาอ่านหนังสือพิมพ์มติชนแบบรีวิวกันสักนิดนะครับในวันพุธที่ 30 ธันวาคม 2563 ครับ ขอบคุณมติชนนะครับแล้วก็อ่านเพิ่มเติมได้ที่ www.matichon.co.th ครับ ศบค.หวั่น สกัดโควิดไม่เข้มป่วยวันละหมื่นนะครับทวีสินผวา 14 มกราคมพีค บิ๊กตู่บินตรวจระยองเจออีก56รายล็อก4อำเภอกทม108ชี้3ร้านเสี่ยงครม.อนุมัติ 1.1 หมื่นล้านสู้ทั่วประเทศวันเดียว155รายนะครับศบค.เตือน7วันอันตรายนะครับ7วันอันตรายอ่ะด้านบนนะครับ ปี64หยุดเพิ่ม หยุดราชการ24วันครับนี่พลเอกประยุทธ์นะครับพลเอกประยุทธ์ ให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ โควิดนะฮะ19ที่ระยองพร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลระยองนะครับ อันนี้ ตรุษจีนนะ มติครม.กระตุ้นตรุษจีน กระตุ้นเที่ยวในประเทศใช้จ่ายตรุษจีนบั้งไฟ ไหว้พระธาตุศาสตร์ 6ห้างใหญ่รับกุ้ง 1.6 พันตันขายมกรานี่ครับ <coughs> โทษครับ เสิร์ฟกุ้ง นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตรวจ7เมนูอาหารทะเลก่อนเสิร์ฟคณะรัฐมนตรีมื้อกลางวัน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนอาหารทะเลปรุงสุกไม่แพร่โควิดนะครับ ด้านนี้ บิ๊กตู่อวยพรประชาชนกับปีใหม่ปลอดภัย ไม่ประมาทไร้โควิดถนนมิตรภาพรถแน่นแห่กลับภูมิลำเนาขนส่งโคราชเงียบเหงา ผู้คนผู้โดยสารน้อยกลัวโควิดนายกขอให้เดินทางฉลองปีใหม่ปลอดภัยนะครับ แทงออนไลน์ ชี้การเมืองเปลี่ยนแปลงใหญ่ขัดแย้งทุกมิติภูมิธรรมคาดแนวโน้มบึงกาฬวุ่นบุกยื่นกกต.หลักฐานซื้อเสียงอสม.ครับ อันนี้แจกเจลศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมแจกเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยแก่ประชาชนผู้ใช้บริการบขส.กับภูมิลำเนาและท่องเที่ยว ช่วงปีใหม่ครับที่หมอชิดนะครับ เด้งผบกน. 2-5 เสือทุ่ง2ห้องนะครับ เจอบ่อนฮะเส้นบ่อนนี่กลับต่างจังหวัดครับกลับต่างจังหวัด ประชาชนเริ่มเดินทางกลับต่างจังหวัดช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ส่งผลให้จราจรถนนพหลโยธินหนองแค จังหวัดสระบุรี มุ่งสู่ตัวเมืองสระบุรีรถหนาแน่น บางช่วงต้องหยุดชะลอตัวนะครับ ศาลอันนี้ด้านนี้ดีกว่าเปิดใจ พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขลุยภารกิจตำรวจปี64ลั่นรักษากติกาไม่สองมาตรฐาน ศาลผัดฟ้อง3นักเรียนเลวอาชีวะยกเลิกเข้าดาวรวบชินจัง ยิงเวทีคดียิงเวทีกปปส.นะครับ เรามาดูหน้า2กันนะครับแฟนรายการ หน้า <coughs> โทษครับ ฉายาสภาทำเนียบฉายาสภาทำเนียบ12ข่าวดังรอบปี2563นะครับข่าวที่1ก็เป็น โควิดระบาดทั่วไทยนะครับข่าวที่1นะครับ ข่าวที่2ก็เป็นปรับครม.บิ๊กตู่2นะครับ ข่าวที่3บิ๊กตู่รอดไม่ผิดคดีบ้านหลวงครับ ข่าวที่4ก็เป็นเรื่องของม็อบราษฎรพรึบนะฮะ ข่าวที่5เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ60แก้ได้ แต่ไม่ง่าย นะครับข่าวที่6ก็เป็น กู้ 1.9 ล้านล้านพยุงเศรษฐกิจครับ แล้วเขาก็มีต่อนะมีต่อหน้า7นะครับมีต่อหน้า7โอเค หน้า3ครับหน้า3รากฐานฉายาตู่ไม่รู้ล้มป้อมไม่รู้โรยปฏิวัติความคิด อันนี้ การ์ตูนอรุณวชรสวัสดิ์นะครับ โอ้โอออกมาเป็นยวงเลยตรวจโควิด ตรวจโควิดปุ๊บตำรวจเอาแรงงานเถื่อนออกมาเลยนะฮะ แรงงานเถื่อนออกมา เอ้าอันนี้อาจารย์ผมนี่ เอ้า มาเป็นกรรมการบขส.ได้ไงเนี่ยไอ้ยะ สัญลักษณ์ ปัญจ วัฒนลิขิตนี่ผมตอนผมจบ พอดีแกไปเป็นคณะแกไปเป็นอาจารย์ที่ศาสตร์พายัพครับเอ้า โอ้โห4 ปี นี่อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์พายัพเนี่ยจอนั่งเก้าอี้ บริษัทขนส่งบขส.โอ้งงเลย เอ้า นี่งงจริงๆนะครับเป็นรายการเนี่ยนี่แกสอนหนังสือมาตลอดนะเนี่ย คณบดีคณะนิติศาสตร์ม.พายัพเนี่ยเห็นไหมวาระ8 ปีเนี่ย แล้วแกมาสมัครเหรอ โอ้โห งงเต็กเลย แต่ทำสำนักงานทนายความด้วยนะครับเนี่ย เอาละ แกนั่งบขส.บ้างหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์สัญลักษณ์นั่งบขส.บ้างหรือเปล่าเนี่ยมาเป็น MD บขส.เนี่ยฮะ โอ้โหงงเต็กเลย วันละ4 ปีอ้าวยินดีด้วยอาจารย์ ยินดีด้วยฮะ อันนี้ตรวจโควิด เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทุ่งสองห้องคุมตัวนักพนัน94คนครับ ที่บ่อนซอย แจ้งวัฒนะ14ครับคืนช่วงที่28ธันวาคมที่ผ่านมา มาดูโควิดครับโควิด ป่วย โควิดเพิ่ม155รายนะครับ เสียชีวิต1เพิ่ม1ที่ระยองนะครับ เปิดฉาก3ทัดคุมระบาด แบ่งผู้ว่าราชการจังหวัดแบ่ง4พื้นตามศบคครับ ขู่7วันถ้าย่อหย่อนใช้ยาแรงมาตรการปีใหม่ดูแต่ละพื้นที่สธ.ออกมาตรการเข้มปีใหม่นะครับ บิ๊กตู่บอก จะระวังตัว ไประยองล็อกดาวน์ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ที่ผู้ประกอบการรับผิดชอบสังคม ลงโทษทุกคนที่เอี่ยวกับบ่อนนะครับ บิ๊กตู่คณะตรวจระยองนะครับ ไปดูที่หน่วยคัดกรองเนินอุไรนะครับ จากนั้นก็ไปให้กำลังใจบุคลากรสาธารณสุขที่โรงพยาบาลระยองยั่ว ถูกซักบ่อนโยงนักการเมืองวิษณุชี้ล็อกดาวน์ อำนาจผู้ว่าอนุทิน conference กับ สาธารณสุขเคาะ 1.1 หมื่นล้านรับมือโควิด สภาเผย 28 คนไร้เชื้ออีก 1 เช็คซ้ำ จันทบุรีติดเชื้อใหม่อีก 7 ราย เชื้อใหม่ 7 รายนะครับหน้า 6 ก็รวมข่าวเศรษฐกิจ ที่สุดปังพังดังดับ มาดูหน้า 7 ต่อนะครับข่าวที่ 7 ข่าวเด่นข่าวดังรอบปี 63 นะครับ บินไทยนี่พุ่งล้มละลายนะครับ 8 อันดับ 8 นี่ก็ชะตากรรมยุบพรรคอนาคตใหม่ฮะอันนี้ 9 ไบเดนคว้าชัยเลือกตั้งที่สหรัฐนะครับ 10 เลือกตั้งอบจ.รอบ 6 ปีครับ 11 วุ่นไม่ฟ้องบอสอยู่วิทยา 12 เป็นสะเทือนขวัญ ทหารยิงกราดนะครับที่ โคราชนะครับที่โคราช มาดูโควิดต่อนะครับจากหน้า 5 ระยองป่วย 56 รายตั้งโรงพยาบาลสนามครับโรงพยาบาลตากสินวุ่นนักเรียนติดนักเรียนหญิงม.4 ติด โควิดนะครับแห่รับบัตรคิวจนล้นตั้งแต่ตี 5เทศบาลพนักงานเทศบาลกว่า100 คนผวานะครับ น้องชายผู้เสียชีวิตโควิดแจงนะฮะโควิดแจงว่าไง ผู้เสียชีวิตเป็นคนบกรถในบ่อนพนันซึ่งเป็นความจริงพี่ชายเป็นคนคุมแรงงานต่างด้าวทำงานในไร่มันสำปะหลังมีโรคประจำตัวหลายโรคโรคหัวใจเบาหวาน เส้นเลือดตีบป่วยเรื้อรังมานานทางครอบครัวไม่เคยเกี่ยวข้องกับบ่อนการพนันจึงใช้ความจริงทวงความเป็นธรรมให้ผู้ตายผู้เสียชีวิตนะครับ ชลบุรีติดเชื้อพุ่ง12รายครับอุตรดิตถ์พ่อค้าป่วยเพิ่มอีก1ราย นครปฐมยืนยันอีก5รายสมุทรสาครติดเชื้อ16ราย นครนายกปากน้ำติดเพิ่มนะครับโรงพยาบาลสนาม สาครเปิดใช้31 ธันวาล็อกดาวน์แม่สอดห้ามวิ่งรถกทมเรียกใช้ บริการ3ล้านเช็คนะครับเมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครอ่านข่าวตอนเย็นติดตามข่าวตอนเย็น ข่าว Twitter ที่ผมรายงานไปนะครับ จัด3คลัสเตอร์โควิดในกรุง ไปดูหน้าในต่อนะครับอันนี้เรื่องการเมืองหน้าหนึ่งนะอันนี้อะไร ร้องแจกเงินนายบุญเพ็งผมเลิศประธานอสม.บ้านโคกอุดมหอบหลักฐานคลิปวิดีโอเสียงสนทนา ร้องเรียนคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดบึงกาฬให้ตรวจสอบจ่ายเงินเจ้าหน้าที่อสม.ครับ นี่การเมืองนะฮะ การเมืองนะครับหน้า8นะ ทำเนียบวางมาตรการเข้มบิ๊กป้อมขอทำงานต่อเพื่อชาติ วิษณุไม่งอนตั้งฉายาสื่อศักดิ์สยามขอบคุณไม่ลืมกัน ณัฐพลยอมรับ ฉายาหวีดดับ ธนกรขอฝ่ายค้านเผาการเมือง ธนกรขอฝ่ายค้านเมื่อวาน ไปอวยพรพลเอกประยุทธ์กับคุณแรมโบ้อีสานนะครับเพื่อไทยจี้รัฐบาลกวาดล้างบ่อนพนัน รัฐบาลตู่ไม่รู้ล้มรัฐบาลเวรี่กู้ อ้วนชี้ภูมิธรรมชี้63ปีแห่งความเสื่อม ชี้ปี64เผชิญหน้าไม่หยุดยั้งนะครับ วิชิตปลั่งศรีสกุลยื่น13ประเด็นร้องกกต.บึงกาฬร้องสอบ จ่ายเงินอสม.ครับจ่ายเงินอสม.ชวนนัดประชุมสภา 6-8 มกราคม 64นะครับ สาธรขายสาธรวงหนองเตยร้องกกต.สอบทุจริตอบจ.ตรังนะครับมาดูปีใหม่นะครับเรื่องปีใหม่บ้าง บิ๊กป้อมนำครม.อวยพรนายกขอเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ จัดจุดพักรถ งดวิ่งงดรถบรรทุกวิ่งนะครับมิตรภาพรถแน่นฉลองปีใหม่ จัดกำลัง 2,000 ดูแลนาย ไม่เอาใหม่พูดผิดจัดกำลัง กว่า 2,000 นะครับดู 2,000 นายดูแลประชาชนให้ดูแลนาย นี่ฮะนี่โคราชนะครับโคราชขนส่งโคราชเงียบผู้โดยสารน้อย อันนี้พิษณุโลกชมดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับ หน้า8นะครับ หน้า9หน้า9หน้า9โอเค หน้า9ก็มีการเปิดพื้นที่นะครับมหาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับสมาคมสื่อมวลชนเกษตรนะครับ ก็นำกุ้งก้ามกรามกับกุ้งขาวมาขายประชาชนครับโอ้ดีจังเลยโปรเจกต์นี้ วันหยุดเพิ่มนะครับอิทธิพลคุณปลื้มแจ้งครม.เคาะวันหยุดนะครับ ขึ้นอยู่กับเอกชนจะให้หยุดเพิ่มหรือไม่เพิ่มตรุษจีนเป็นวันหยุดราชการโหเอางั้นเลยเหรอ อนุชาเสิร์ฟ7เมนูอาหารทะเลให้ครม.ดึงห้าง ตลาดระบายกุ้งนะครับดีมากเลยอันนี้ 1.6 พันตัน จุรินทร์คิกออฟรณรงค์กินกุ้งดีครับ กำชับร้านค้าขนส่งปิดราคา พาณิชย์ชี้โทษปรับวันละ 10,000 บาท ผวาล็อกดาวน์อีกครั้งนะครับภัตตาคารทำคู่มือดึงความเชื่อมั่น แห่คืนตั๋วรถบขส.นะฮะแห่คืนตั๋วรถบขส.มั่นใจเข้มแผนป้องกันไวรัสนะครับ หัวหินชะอำกู่ไม่กลับ โอ้โห โอ้ยเห็นใจจังเลย หัวหินชะอำกู่ไม่กลับจองที่พักหดครับ ฉลองปีใหม่ส่งไม่เกิน30%ของยอดจองครับสัมมนาของภาคและเอกชนถูกยกเลิกหมด โอ้โห คาดว่าการฟื้นตัวของธุรกิจโรงแรมจากสถานการณ์ระบาดรอบใหม่โควิด-19 ต้องใช้เวลา ไม่ น้อยกว่า 1-2 เดือนครับ แม้ว่าจะมีการจัดจองสิทธิ์ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันอีก1ล้านสิทธิ์ และวันหยุดยาวแต่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่มั่นใจจากผลกระทบของรายได้ครับผม ครับมันต้องใช้เงินนะเที่ยวเนี่ยโอ้โหไปทีเป็นหมื่นนะครับทำเป็นเล่น เติมน้ำมันรถไปกลับก็ 3,000 แล้วไม่ว่าใกล้หรือไกลนะ ค่าโรงแรมอีกค่ารับประทานอาหารอีก บ้านนั้นต้องมีเซฟวิ่งเงินสด เงินออมในครอบครัวเยอะมากนะฮะถึงจะเที่ยวได้ โควิดไม่กระทบก่อสร้างอาคมยันรับ พอรับมือไวรัสนะครับ หน้า10ครับเปิดใจพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขลุยภารกิจตำรวจ64รักษามาตรฐานรักษากติกาไม่2มาตรฐานฟ้องนักเรียนเลวนักเรียนเลว ฟ้อง3นักเรียนเลว3เยาวชนขึ้นศาลคดีชุมนุม15ตุลาโตโต้โพสต์ เจอ ขับรถประกบมีการขับรถประกบนี่หัวหน้ากาดกลุ่มวีโวครับ กลุ่มขอคืนขอพบนายกเมื่อวานนี่ อันนี้เป็นใครเขาเรียกหมอนะ อ๋อเป็นนายสัตวแพทย์บูรณ์อริยพล จัดกิจกรรมขอพบพลเอกประยุทธ์นะครับเรื่องประกันสังคมเกิดชุลมุน หน้าประตูทำเนียบเมื่อวานนี้นะครับอาชีวะยกเลิกเขาดาวจับชินจัง คดีเก่ายิง M79 บ่อนแจ้งวัฒนะตรงนี้นะครับ Black Lives Matter หน้า 11 นะครับปรากฏการณ์เคลื่อนไหวปี 2000 แลมรับเชลซีไม่ดีชวด 3 แต้ม โควิด -19 และ 1 ปีที่กีฬาลืมไม่ลงนะครับ วอลเล็กได้ผลิตชุดช้างศึกต่อไปอีก 8 ปี อันนี้อะไรปลื้มจิตถิ่นข่าวนักตบลูกยางและทีมสุพรีมชลบุรีใช้เวลาวันหยุด เทศกาลพักผ่อนชายทะเลก่อนมากลับมาแข่งขันไดกินต่อนะครับ สวัสดีปีใหม่นักเตะสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือพร้อมสตาฟโค้ชมอบกระเช้าให้แก่มาดามแป้ง นางนวลพรรณล่ำซำประธานสโมสรการท่า FC ที่พลัดสเตเดียมคลองเตยกรุงเทพครับ ประชาชื่นคอลัมน์ประชาชื่นยาล็อกดาวน์อาหารทะเลมหาส้มหมุด กินช่วยเรากินช่วยโลกนะครับกินช่วยเรากินช่วยโลก กินปลาหนึ่งตัวก็ช่วยทะเล หน้า 14 ดันฮัมบี้เผยโมเดลใหม่เพิ่มธุรกิจออนไลน์นะครับ BKK ทุ่ม 400 ล้านเปิดโชว์รูมมาสด้าใหม่ ลิสบอนสึนามิคือจุดสูงสุด อาจารย์โกวิทวงศ์สุวัฒน์นะครับ คุณค่าอยู่ที่รองขาโต๊ะ มาดูท่านประธานศาลฎีกาคำคมหน่อย เมธินีชโลธรประธานศาลฎีกาท่านว่าไง เราต้องอยู่จุดที่เรายืนมาตลอดโดยไม่ต้องคิด ว่าใครจะตำหนิติเตียนหรือใครมาชื่นชม คือจุดที่อยู่ตรงกลางศาลต้องไม่ให้การเมืองเข้ามาแทรกแซง อันนี้คำถามต่อจริงหรือเปล่าครับ เดินหน้าชนคำถามหยุดยาวคำถามหยุดยาว อันนี้ข่าวบันเทิงนะครับข่าวร้ายข่าวบันเทิง ข่าวบันเทิง2563ดีร้าย เรื่องหลากหลายที่เกิดขึ้น เศรษฐกิจภูธร64ยังอ่วมนะครับ คุมโรคระบาดเรียกความเชื่อมั่น อันนี้ประธานหอการค้าแต่ละแห่งเนาะ โอเคดูต่อพลิกโฉมอุดมศึกษาและอุปสรรคที่ต้องปลดล็อกนะครับ ขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับเขตเมืองปลามีนบุรี19หน้า20หน้า20ปี63วงการนางงาม ร้อนฉ่าแซบสถานสวง โอเคครับนี่คือทั้งหมดของมติชน วันนี้นะครับเมื่อวานนี้ผมก็ มีโอกาสไปสำนักงานใหญ่ของสื่อของมติชนนะครับไปซื้อหนังสือเล่มนี้ ไปซื้อหนังสือแจ๊สนะครับ ไม่รู้ว่าวางไว้ไหนแล้วล่ะ นี่ฮะผมไปซื้อหนังสือเล่มนี้ นี่แจ๊สซีรีส์ พอดีช่วงนี้ฟังดนตรีแจ๊สแล้วก็อยากจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นฮะนี่ฮะ ไปซื้อที่สำนักงานใหญ่มติชนลด ถึง 25% เลยครับนี่ฮะ จากเล่ม270เหลือ203บาท หนังสือแจ๊สวิถีนี่ครับ ถ้าใครอยู่กรุงเทพนะครับผมแนะนำเชิญชวนไปซื้อที่สำนักงานใหญ่มติชนหรือที่มติชนอะคาเดมี่ครับจะได้ลดเป็นพิเศษเลยนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับขอบคุณมติชน มากๆเลยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับวันพุธที่30 ธันวาคม 2563 ครับ ผมชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ